สวัสดีครับเด็กๆที่น่ารักทุกคนพบกับครูโอ๊คนะครับในรายการภาษาไทยใน3นาที เราจะมาทำ3นาทีนี้จากเรื่องงงๆให้เป็นเรื่องง่ายๆกัน วันนี้เราจะมาทบทวนในเรื่องของคำกริยาครับผม คำกริยาคือคำที่แสดงการกระทำของคำนามหรือคำสรรพนามแบ่งออกเป็น4ประเภทดังนี้ครับ 1. อกรรมกริยา เป็นคำกริยาที่มีความสมบูรณ์ไม่ต้องมีกรรมมารองรับ เช่น พ่อนั่ง ฝนตก น้องร้องไห้ ฉันวิ่ง เห็นไหมเอ่ยว่าคำต่างๆเหล่านี้ เมื่อเราพูดแล้วสามารถเข้าใจได้ทันทีเลย ต่อไปมาดูตัวอย่างที่2นะลูก ประเภทที่2คือ สกรรมกริยา คำกริยาที่ต้องมีกรรมมารองรับ จึงจะได้ใจความสมบูรณ์ ไปดูตัวอย่างเพื่อความเข้าใจเลย ถ้าคุณครูอ่านถึงแค่ตัวหนังสือสีแดงซึ่งเป็นคำกริยา และเด็กๆลองสังเกตดูนะลูก น้องซื้อ ถ้ามีแค่น้องซื้อ เราเข้าใจไหมลูก ไม่เข้าใจเนาะ แล้วน้องซื้ออะไรล่ะ แต่คำกริยาประเภทนี้จึงต้องมี กรรมมารองรับไว้ เช่น น้องซื้อเสื้อ เห็นไหมลูก มีคำว่าเสื้อมารองรับปุ๊บ เข้าใจได้เลย หรือแม่ปรุง เอ๊ะ แล้วแม่ปรุงอะไรล่ะ เลยต้องมีกรรมมารองรับ เช่น แม่ปรุงอาหาร และสุดท้าย ชาวนาเกี่ยว เกี่ยวอะไรเอ่ย รู้เรื่องไหมครับ ไม่รู้เนาะ เราจึงต้องมีกรรมมาคือ ชาวนาเกี่ยวข้าวนั่นเอง นี่คือสกรรมกริยานะลูก ต่อไปประเภทที่3 วิกตัตถกริยา คำกริยาที่ต้องอาศัยคำนาม คำสรรพนาม ขยายจึงมีความหมาย มาดูตัวอย่างเพื่อความเข้าใจนะลูก เขาคือ ถ้าคุณครูอ่านถึงแค่ตัวหนังสือสีแดง เขาคือ หนูเข้าใจความหมายไหมลูก ไม่เข้าใจเนาะ เพราะฉะนั้นคำกริยาเหล่านี้คือคำกริยาที่ต้องอาศัยคำนามหรือคำสรรพนามมาช่วยขยาย ถ้าคุณครูเติมปู่ของฉันเข้าไป เข้าใจไหมเอ่ย เขาคือปู่ของฉัน เข้าใจเลยเนาะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งลูก เธอชอบผลไม้เหมือน อะไรอะลูก ฟังเข้าใจไหมลูก เหมือนจะเข้าใจแต่ก็ยังเข้าใจไม่สมบูรณ์เนาะ เพราะฉะนั้นมันต้องเติมเข้าไป เช่น เธอชอบผลไม้เหมือนฉัน อันนี้เข้าใจไหมลูก เข้าใจเลยนะ ต่อไป ประเภทสุดท้ายแล้วนะครับ ประเภทที่4 คำกริยานุเคราะห์ หรือกริยาช่วย เป็นคำกริยาที่ช่วยคำกริยาอื่นให้มีความหมายชัดเจนยิ่งขึ้น เด็กๆมาลองดูตัวอย่างนะลูก สมมุติคุณครูไม่อ่านตัวหนังสือสีแดงเลย จะได้ประโยคเป็นน้องว่ายน้ำ ซึ่งน้องว่ายน้ำแสดงว่าน้องกำลังว่ายน้ำอยู่ หรือว่าน้องว่ายน้ำเสร็จแล้ว ชัดเจนไหมเอ่ย ยังไม่ชัดเจนเนาะ แต่ถ้าคุณครูใส่คำว่าจะเข้ามา เป็นน้องจะว่ายน้ำ รู้เรื่องไหมลูก รู้เลย แสดงว่าว่ายหรือยังครับ ยังไม่ว่ายเนาะ แต่กำลังจะว่ายใช่ไหมเอ่ย ต่อไปมาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งลูก ถ้าไม่อ่านสีแดงเลยจะได้เป็นฉันไปบ้านยายวันเสาร์ ก็แสดงว่าไปแล้วหรือเปล่าลูก เอออาจจะไปแล้วก็ได้นะ แต่เพื่อความชัดเจน เราใส่คำว่าอาจเข้าไปด้วยเนาะ ฉันอาจไปบ้านยายวันเสาร์ แสดงว่าไปหรือยังลูก ยังไม่ไป เหตุการณ์ยังไม่เกิดขึ้นเนาะ เป็นอนาคต แต่เขาอาจจะไปก็ได้ ทำให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น นี่เองคือกริยานุเคราะห์ ไม่ยากเลยนะคำกริยาทั้ง 4 ประเภท เด็กๆต้องลองฝึกทบทวนและลองทำแบบฝึกหัดเพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้นนะครับ คราวหน้ามาลุ้นกันว่าคุณครูโอ๊คจะมีเรื่องอะไรมาทบทวนเรา ไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ